ใครจะไปคิดล่ะครับว่าตัวละครที่มีบทออกมาไม่ถึง ห้า นาทีนั้น แต่แท้จริงแล้วจะมีพลังอันมหาศาล มีระบบปฏิบัติการที่สุดแสนจะน่ากลัว และมีบทบาทสำคัญที่ช่วยแสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของเคโรนสตาร์อีกต่างหาก เนื้อเรื่องที่สุดแสนจะเซอร์ไพรส์ที่หลายๆคนไม่เคยรับรู้มาก่อน ในวันนี้ผมจะนำมาพูดให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นี่แหละครับ
I buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวของคิรุรุตัวนี้ครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นมันมาผ่านหูผ่านตาบ้างแล้วนะแล้วหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักมันเช่นกันเพราะว่าใน The Movie สอง นั้นไอตัวนี้มันมีบทบาทแค่ตอนต้นเรื่องแค่นั้นเองครับโผล่ออกมาเพื่อให้โดนมาโรเนียนสองตัวนี้จัดการนะโดยมันปรากฏตัวออกมาในมหาสมุทรแปซิฟิกครับในช่วงเริ่มต้นของ The Movie สอง นั่นแหละแล้วก็โดนเมรุรุแล้วก็มารุรุจัดการไปแบบรวดเร็วเลยนะโผล่ออกมาแบบเอื้อ ตายนะครับผมแต่ว่าในส่วนของมังงะเล่มที่ ยี่สิบ นั้นมันไม่ใช่แบบนั้นครับคิรุรุในวิกิแฟนดอมเนี่ยก็บอกว่าเจ้าคิรุรุเนี่ยมันดันกลายไปเป็นคนรับใช้ส่วนตัวของทั้งสองคนไปเฉยเลยครับมาดูกันว่าเรื่องราวเนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงกันแน่เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับสาเหตุที่คิรุรุตัวนี้ได้ชื่อว่า x ศูนย์ สอง นั้นคาดว่าน่าจะเป็นการแบ่งตัวมาจากคิรุรุต้นกำเนิดนะครับเอาจริงๆมันมีรุ่น x ศูนย์ สาม ด้วยนะครับแต่ว่ามันมีอีกชื่อนึงสาเหตุที่มันแบ่งตัวออกมาเนี่ยคาดการว่าน่าจะมาจากการที่เจ้าตัวต้นกำเนิดเนี่ยมันเคยถูกผนึกมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความพยายามที่ไม่อยากถูกผนึกอีกเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องแบ่งตัวเพื่อหนีนะแต่ว่าแบ่งไปยังไงเนี่ยก็ยังโดนผนึกอยู่ดีนะครับแต่ว่าพลังส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในตัว x ศูนย์ สอง นี่แหละเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยพลังมันมีน้อยมากนะครับถึงขั้นที่ว่าเป็นตัวอ่อนเลยก็ว่าได้นะนั่นก็คือคิรุรุเวอร์ชัน Sky City หรือว่า x ศูนย์ สาม ที่จะกลายเป็นตัวร้ายใน The Movie สาม นั่นเองอ้าวแล้วไหนบอกว่าพลังส่วนใหญ่ของคิรุรุต้นกำเนิดมาอยู่กับ x ศูนย์ หนึ่ง ล่ะก็ใช่แหละครับแต่ทำไมมันถึงได้ถูกจัดการง่ายขนาดนั้นล่ะคำตอบมันอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็คือในเวอร์ชัน The Movie กับเวอร์ชันมังงะนั้นมีความแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะในส่วนของอนิเมะโผล่มาแป๊บเดียวก็ถูกจัดการใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีบทอะไรอีกเลยในส่วนนี้นะแต่ว่าในเวอร์ชันมังงะนั้นเหมือนอยู่กันคนละโลกครับเพราะว่าทั้งเรื่องเนี่ยพลังของ x ศูนย์ สอง ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้แถมยังทำให้เราได้รับรู้ความสามารถของเคโรนสตาร์เพิ่มขึ้นอีกนะไม่ได้โผล่มาแบบแล้วก็ตายแย่เหมือนเหมือนในอนิเมะนะครับผมผมจะเริ่มไล่เลียงไทม์ไลน์ในมังงะไปก่อนนะครับในส่วนของการปรากฏตัวเนี่ยก็ปรากฏตัวที่ทะเลแปซิฟิกใต้เหมือนกันนะครับโผล่ออกมาเพื่อที่จะโจมตีเรืออะไรสักอย่างนะก็คาดว่าน่าจะเป็นเรือทิ้งขยะนะครับก็ดูจากบทสนทนาเนี่ยก็จับใจความได้ประมาณว่าเออการที่มีสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยถูกลงโทษไง ที่เราทิ้งขยะลงทะเลมากเกินไปอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็มีการโต้เถียงกันนะครับว่าเออที่เราทำไปเนี่ยก็เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอะไรทำนองนั้นแต่หลังจากนั้นส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยก็เริ่มปรากฏให้เห็นนะก็คือพี่เหลืองครับพี่เหลืองเนี่ยปรากฏตัวออกมาในช่วงแรกของมังงะครับบทบาทของพี่เหลืองในตอนนั้นที่เรารับรู้นั่นก็คือพี่เหลืองเนี่ยได้รับภารกิจที่ทางกองทัพมอบให้พี่เหลืองโดยเฉพาะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นพี่เหลืองนะก็คาดกันว่าน่าจะเป็นเพราะทางศูนย์บัญชาการเนี่ยอยากเก็บภารกิจนี้ให้เป็นภารกิจลับครับแบบว่าเป็นภารกิจเก็บกวาดอะคล้ายๆกับภารกิจที่กองร้อยการุรุมักจะได้รับนะครับคลิปใน อี พี ที่แล้วเนี่ยก็พูดถึงการที่กองร้อยการุรุต้องไปเก็บกวาดตัวคิรุรุต้นกำเนิดเหมือนกันนะครับเป็นแบบตัวโคลนของมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะซึ่งพี่เหลืองก็เหมือนกันภารกิจนี้นั่นก็คือให้พี่เหลืองมาทำการรื้อถอนแล้วก็เอาเจ้าอาวุธคิรุรุเนี่ยออกไปซะนะครับพี่เหลืองก็บ่นนะครับว่าเออทำไมต้องเป็นกูด้วยเนี่ยแถมยังเฉพาะเจาะจงมาที่กูอีกต่างหากแต่หลังจากที่เริ่มจับกุมแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเจ้าอาวุธสังหารตัวนี้มันมีพลังมากกว่าที่คาดการไว้มากนะครับมากกว่าที่คาดการไว้ถึงสิบเท่าเลยนะข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ทางกองบัญชาการวิเคราะห์มาให้พี่เหลืองนะครับแล้วก็คาดการว่าพี่เหลืองเนี่ยน่าจะจัดการได้นะเพราะว่าเจ้า x ศูนย์ สอง เนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่แบ่งตัวนะครับเพื่อทำการหลบหนีออกมาแค่นั้นเองก็ไม่น่าจะมีพลังเท่าเทียมกับรุ่นต้นกำเนิดเลยนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ครับพี่เหลืองนี่ถึงกับบ่นเลยนะครับผมว่าเออไอพวกกองบัญชาการหน้าโง่นั้น วิเคราะห์ข้อมูลมายังไงวะ <laughs> ถึงมีความคลาดเคลื่อนมาถึงสิบเท่าขนาดนี้นั่นจึงทำให้พี่เหลืองเนี่ยใช้พลังงานในการจับกุมมากกว่าปกตินะครับถึงขั้นที่ว่าใช้พลังงานถึงขั้นสูงสุดแล้วเจ้า x ศูนย์ สอง เนี่ยก็ยังสามารถขยับตัวได้นะแต่ว่าในขณะที่ x ศูนย์ สอง กำลังขยับตัวเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันกำลังพยายามมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็มีแสงปรากฏขึ้นมานะพร้อมกับเสียงพูดที่ว่าอย่าขยับออกจากตรงนั้นนะแล้วก็ทำให้เจ้า x ศูนย์ สอง เนี่ยวาร์ปหายไปเลยครับในส่วนนี้ก็ทำให้พี่เหลืองงงอยู่เหมือนกันนะครับว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะแล้วในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าในมังงะเนี่ยมันจะ make sense กว่าเห็นๆนะครับว่าทำไมพวกเคโรโระเนี่ยถึงไปที่ทะเลแถวๆนั้นนะเพราะว่าพี่เหลืองเนี่ยไปรายงานให้หัวหน้าฟังนะครับว่าเออมันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละมันอยู่แถวๆนั้นแหละแต่ว่ามันเนี่ยอยู่ใต้ทะเลแปซิฟิกใต้นะก็ต้องไปทำภารกิจแถวนั้นนะครับนั่นก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงในการทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันสามารถดำเนินต่อไปได้ในส่วนของอนิเมะครับแต่ว่าในอนิเมะเนี่ยมันจะเล่าในส่วนของพลังของชาวมาโรเนียนเป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งๆที่ตามเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยความดิบเถื่อนของเจ้า x ศูนย์ สอง เนี่ยมันอยู่ในระดับที่น่ากลัวเลยก็ว่าได้ครับแถมการเล่าเรื่องเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะแต่จุดเชื่อมโยงมันอยู่ที่ว่าเมรุรุมันมาหลงรักนัตสึมิครับก็ให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะครับผมว่าว่ามันมีความเชื่อมโยงกันถึงตรงไหนนั่นก็คือว่าเมรุรุเนี่ยมันมารักนัตสึมิ เข้าใจเนาะประมาณนี้ หลังจากนี้จะทำการไล่เรียงไทม์ไลน์ใหม่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ จุดเริ่มต้นมันเป็นมาอย่างนี้ครับทุกคน มันเริ่มจากการที่ชาวมาโรเนียนสองคนนี้เนี่ยพยายามจะออกตามหาพรรคพวกครับ ออกตามหาวัฒนธรรมของชาวมาโรเนียนนั่นแหละ แล้วก็มาเจอดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่เป็นดาวเคราะห์สีฟ้าหรือว่าโลกมนุษย์ของเรานั่นแหละ เออ ก็คิดว่าชาวมาโรเนียนเนี่ยก็น่าจะอยู่ในดาวเคราะห์ที่มีน้ำเยอะๆนี่แหละ จึงตัดสินใจไปสำรวจโลกมนุษย์นะครับ ก็ได้ลองสำรวจดูบนบกดูก่อนนะครับ ก็รู้ได้ทันทีนะว่าเออบนบกเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่ๆ เพราะว่ามันก็มีสิ่งมีชีวิตอะไรของมันอยู่แล้ว แล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่น่าจะอยู่ได้นะครับ จึงลองไปสำรวจในมหาสมุทรดูนะ ก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยรู้ได้ทันทีนะครับว่าคิดผิดแล้วล่ะที่มาสำรวจดาวเคราะห์ดวงนี้ จึงตัดสินใจยอมแพ้นะครับ เพราะว่าออกตามหาพรรคพวกเนี่ยมาหลายสิบหลายร้อยปีแล้วนะ ก็ไม่เจอวัฒนธรรมของชาวมาโรเนียนอยู่ดีนะครับ แถมมนุษย์โลกเนี่ยก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำอีกต่างหาก ถ้าหากชาวมาโรเนียนจะมายึดครองที่นี่จริงๆเนี่ยก็จะมายึดครองอะไรล่ะ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรให้ยึดอยู่ใต้น้ำเลยนะครับ แถมยังไม่เจอวัฒนธรรมของดาวบ้านเกิดตัวเองอีกต่างหาก ในส่วนของชาวมาโรเนียนเอาไว้จะลงลึกให้นะครับผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นมาเป็นไปยังไงนะ กลับเข้ามาสู่เนื้อเรื่องนะครับ แต่พอไอ้พวกนี้มันอยู่บนโลกมนุษย์นานเข้านานเข้าเนี่ยก็เหมือนจะรับรู้นะครับว่ามนุษย์เนี่ยมันไม่ได้เรื่องมากขึ้นแล้วนะเหมือนกับมนุษย์เนี่ยมันเริ่มที่จะหมดพลังหมดไฟหมด passion นะครับผมว่าเออในตอนนี้นี่แหละมันน่าจะสบโอกาสในการที่จะรุกรานโลกมนุษย์ซะเลย จึงถือว่าเป็นแผนการรุกรานของชาวมาโรเนียนอย่างเป็นทางการในรอบ หนึ่งหมื่น ปีนะครับแต่ในขณะที่มีแผนการแล้วเนี่ยก็ได้มาพบเข้ากับคิรุรุพอดีครับทั้งสองคนนี้เนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งนำพาให้ทั้งสองคนนี้มาเจอเข้ากับเจ้าสิ่งนี้นะครับเพราะว่ารู้ได้ทันทีว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมีพลังงานมหาศาลมากๆครับแล้วก็จำเป็นต้องใช้สิ่งนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถรุกรานโลกได้สำเร็จนะโดยแผนการเนี่ยก็คือจะใช้พลังของคิรุรุนะครับในการทำให้ดาวโลกกลายเป็นดาวเคราะห์แห่งมหาสมุทรครับแล้วก็จะให้ชาวโลกทุกคนกลายเป็นผู้อยู่อาศัยในมหาสมุทรไปเลยครับแล้วในความคิดของทั้งสองคนเนี่ยโลกก็จะกลายเป็นที่มีความสุขอะไรทำนองนั้นแหละจบ <laughs> แต่เอาเข้าจริงเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้แผนการทำให้โลกกลายเป็นดาวเคราะห์แห่งความสุขเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปหลังจากที่เมรุรุได้มาตกหลุมรักนัซึมิเข้าหรือเปล่านะครับแต่นี่ก็เป็นความต้องการของเมรุรุเขานั่นแหละครับที่จะเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นดาวเคราะห์ของมหาสมุทรนะโดยในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยก็จะให้เหตุผลประมาณว่าหลังจากที่ชาวมาโรเนียนพบองค์หญิงของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนดาวเคราะห์ดวงนั้นให้กลายเป็นมหาสมุทรอะไรทำนองนี้เนาะสาเหตุที่ชาวมาโรเนียนคิดจะใช้พลังของคิรุรุนั่นก็เป็นเพราะว่า ชาวมาโรเนียนเนี่ยมีพลังในการควบคุมคิรุรุอยู่ในระดับหนึ่งเลยครับ แต่ก็ไม่ได้มากนะ เพราะว่าในหลายๆสถานการณ์เนี่ยคิรุรุมันก็แสดงท่าทีขัดขืนออกมาเลยครับ นั่นก็ช่วยแสดงให้เราเห็นถึงพลังความน่ากลัวของคิรุรุได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่ามันได้ชื่อว่าเป็นอาวุธทำลายล้างที่มีระบบปฏิบัติการเอง หรือว่าสามารถตัดสินใจเองได้นะ ซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้นไปอีกนะครับว่ามันน่ากลัวยังไงนะ แต่ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้า x ศูนย์ สอง เนี่ยมันถูกควบคุมโดยชาวมาโรเนียนนี่แหละ ซึ่งคิรุรุเนี่ยถูกมองว่าเป็นของเล่นของชาวมาโรเนียนซะด้วยซ้ำครับ มีการสั่งให้เงียบด้วยนะ แถมมีการข่มขู่อีกนะครับว่าเออเงียบซะไอ้โง่ แกอยากจะถูกทำให้หุบปากอีกครั้งหนึ่งหรือไงประมาณนี้ครับ แถมยังออกคำสั่งอีกด้วยนะ ออกคำสั่งในทำนองที่ว่าทั้งหมดที่แกต้องทำเนี่ยนั่นก็คือการรุกรานโลกมนุษย์ตามที่ฉันบอกแค่นั้นเออแต่ทุกคนก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอาวุธอย่างคิรุรุนั้นมันไม่ฟังใครอยู่แล้วครับ หน้าที่เดียวของมันนั่นก็คือการทำลายล้างนั่นแหละ แต่มันก็เหมือนจะ work นะครับ เพราะว่าชาวมาโรเนียนเนี่ยสามารถออกคำสั่งได้จริงๆนะ แถมยังสามารถใช้พลังของมันได้อีกต่างหากครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าชาวมาโรเนียนเนี่ยใช้พลังของเจ้าคิรุรุ x ศูนย์ สอง นี่ยังไง วิธีการที่เจ้าพวกนี้ใช้นั้น นั่นก็คือการลงทะเบียนทับครับ ใช่ครับ ลงทะเบียน ลงทะเบียนเป็นผู้ใช้งานอาวุธชิ้นนี้นั่นแหละ ถึงแม้ว่าตอนแรกจะสามารถใช้อาวุธหรือว่าออกคำสั่งมันได้เนี่ย แต่ก็ไม่สามารถใช้งานได้เต็มร้อยนะครับ แบบว่าต้องเชื่อมต่อกับเจ้าอาวุธชิ้นนี้เพื่อที่จะสามารถใช้งานหรือใช้พลังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วทั้งสองคนนี้ก็เชื่อว่าถ้าใช้พลังของเจ้าตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย ก็จะสามารถยึดครองโลกได้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะกลายเป็นอาวุธใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับ กลายเป็นอะไรสักอย่างที่แค่ดึงเอาพลังของคิรุรุมาใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สิ่งแรกที่ทำหลังจากที่ได้พลังของคิรุรุมาแล้วเนี่ย นั่นก็คือการสร้างเมืองใหม่ครับ สร้างเมืองนะ สร้างเมืองสุดมหัศจรรย์ของนัตสึมิขึ้นมา เออ สร้างเมืองในฝันของนัตสึมิขึ้นมานั่นแหละ โดยใช้พลังของคิรุรุ แล้วเมืองที่สร้างเนี่ยไม่ใช่เมืองแบบเมืองน้อยๆอ่ะ เป็นอารยธรรมปัจจุบันของมนุษย์ไปเลยนะครับ แต่ว่าเหมือนแค่เอาเมืองทั้งเมืองอ่ะสร้างใหม่ก๊อปวางแล้วก็ไปแปะอยู่ใต้ทะเลประมาณนั้นครับ แต่หลังจากที่ใช้พลังไปได้ไม่นานเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเกิดการแทรกแซงขึ้นครับ แล้วก็เหมือนจะมีคำถามจากระบบปฏิบัติการ original นะครับ แบบว่าคำถามจากคิรุรุอ่ะถามกับผู้ใช้ปัจจุบันเนี่ยว่าเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ย เมื่อมารุรุได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการตรวจจับของระบบนะครับ แล้วระบบเนี่ยมันก็ถอดระบบปฏิบัติการของผู้ใช้งานปัจจุบันออกครับ หลังจากที่ตรวจจับนะ มันพยายามจะถอดออกหลังจากที่ตรวจจับทันทีเลยนะ หลังจากที่ถอดน้องออกไปเนี่ยมันก็เริ่มปฏิบัติการด้วยตัวเองครับ ในขณะที่น้องสงสัยเนี่ยก็มีเสียงดังขึ้นมานะครับว่าเออมีการทำงานที่ดูผิดปกตินะ คุณเป็นใครเนี่ย ชาวเคโรนก็ไม่ใช่ แถมยังแกล้งทำตัวเป็น ชาวโลกอีกต่างหาก หลังจากนั้นก็ทำการขับไล่ผู้ใช้งานปัจจุบันหรือว่าน้องมารุรุออกไปนะครับ แล้วก็เริ่มปฏิบัติการรุกรานด้วยตัวเองนะ เรียกได้เลยว่ารุกรานมันก็คือรุกรานนะครับ ตามต้นฉบับของคิรุรุที่เรารู้ๆกันแหละเนาะ พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าต้องการที่จะปฏิบัติการด้วยตัวเองนะ แล้วก็มีการสนทนากันระหว่างคนสองคนนะครับ แต่ว่าอยู่ในร่างเดียวกันนะร่างของมารุรุเนี่ยก็ถูกแทรกแซงนะครับ มารุรุก็ถามว่าคุณเป็นใคร ก็ได้คำตอบกลับมาว่าเออฉันเนี่ยคือผู้พิทักษ์หรือว่าผู้ตัดสินนะ ก็อย่างที่เราเข้าใจกันดีนะครับ นั่นก็คือกุญแจหรือว่าน้องมิราระนั่นแหละ มิราระเนี่ยก็เตือนผู้ใช้งานตอนนี้นะครับ บอกว่าเออถ้าเตรียมพร้อมที่จะหนีแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือโอกาสที่ดีแล้วที่จะหนี ถ้าจะหนีเนี่ยก็หนีไปให้เร็วที่สุดซะ เพราะถ้ายังใช้งานเจ้านี่อยู่เนี่ย มันก็จะเกิดความเสียหายกับผู้ใช้งานตอนนี้ด้วย มันจะเป็นอันตรายนะครับ ตอนนี้นี่แหละหนีไปให้เร็วที่สุดซะ เพราะว่าตอนนี้คิรุรุมันไม่ฟังคำสั่งของใครแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะปฏิบัติการด้วยตัวเองแล้ว และสิ่งที่มันกำลังจะทำในตอนนี้นั่นก็คือการเพิ่มอุณหภูมิน้ำของมหาสมุทรขึ้น ห้า องศาเซลเซียสครับ แล้วก็จะเขียน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ใหม่ขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรเปลี่ยนแปลงไป ห้า องศาเซลเซียสนั้นมีผลกระทบยังไงเนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าถ้าน้ำมันเพิ่มขึ้น ห้า องศาเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ซึ่งมันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ ใช้คำว่าอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศทางทะเลนะ สภาพอากาศทั่วโลกก็จะเกิดการแปรปรวนนะครับ แปรปรวนอย่างรุนแรงด้วย ก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างแน่นอนส่วนมนุษย์จะถึงขั้นสูญพันธุ์ไปเลยไหมจากการที่อุณหภูมิน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์เนี่ยสามารถปรับตัวได้ไหม แล้วก็รวมถึงปัจจัยอื่นๆด้วยครับ แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเลเนี่ยก็ไม่แน่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ในระดับโครงสร้าง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั้นก็อาจจะดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ว่ามันเรียกได้เลยว่าขนาดนั้นนะครับ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ การเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับ ถ้าเป็นในเชิงลบอะนะ มันจะส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็วิวัฒนาการของมนุษย์เป็นอย่างมากครับ หลายๆคนก็อาจยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิงชิมแปนซีเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกับมนุษย์มากๆนะครับ ห่างกันเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ซึ่งการที่เจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันต้องการจะรุกรานแน่นอนครับว่า ดี เอ็น เอ ของมนุษย์มันต้องเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีอยู่แล้ว ซึ่งในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าหากมีวิวัฒนาการไปทางบวกเนี่ยก็อาจทำให้มนุษย์กลายเป็น superhuman หรือมนุษย์สายพันธุ์ใหม่เลยนะครับ ก็เช่นว่ามีความฉลาดมากขึ้น แข็งแรงขึ้น แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าปล่อยให้มนุษย์วิวัฒนาการเฉยๆเนี่ย โอ้โห หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันใช้เวลานานมากเลยนะครับ แต่ว่าในกรณีของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันจะใช้พลังของคิรุรุครับทำให้มนุษย์วิวัฒนาการถอยหลัง เออวิวัฒนาการถอยหลังยังไงวะในเรื่องของสติปัญญานะครับผมสุขภาพแล้วก็หลายๆอย่างนะครับแล้วทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันหนักหน่วงขึ้นไปอีกนะครับหลังจากที่คิรุรุชิงการควบคุมตัวเองกลับมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรมานะครับผมมันถึงได้ร่างกายเป็นแบบนี้นะแต่ว่ามันเป็นร่างกายที่เหมือนจะพัฒนาจนสมบูรณ์แล้วนะครับในตอนนี้เป็นร่างที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นในเวอร์ชั่นนี้นะส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ยก็เป็นพวกเหมือนเวอร์ชั่นหนอนด้วงตัวอ้วนๆใช่ปะพอวิวัฒนาการไปถึงขั้นสุดแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นสร้างเสาขนาดใหญ่ขึ้นมาเพื่อควบคุมมนุษย์อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่านี้ไม่ใช่ครับเหมือนกับว่ามันวิวัฒนาการอยู่เพื่ออยู่ใต้ทะเลครับมันก็จะมีครีบออกมานะครับแต่ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่าหลังจากที่มันหนีเนี่ยมันก็เลือกที่จะหนีลงทะเลนะครับก็น่าจะอยู่ใต้ทะเลมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลอื่นนะครับที่มันไปควบคุมร่างของชาวมาโรเนียนเอาไว้นะครับซึ่งความสามารถในร่างนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับเจ้าคิรุรุเวอร์ชัน เอ็กซ์ ห้าสิบสอง นะครับที่สามารถแปลงอวัยวะของตัวเองเป็นอาวุธได้นะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีความน่ากลัวแล้วก็ดุร้ายกว่ามากเลยครับเรียกได้เลยว่าเป็นปีศาจเลยก็ว่าได้หน่วยจู่โจมของกองร้อยเคโรโระเนี่ยทุกคนพยายามเข้าสู้แล้วแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะเมื่อเคโรโระเห็นว่าลูกน้องของตัวเองกำลังจะแย่เนี่ยก็ตัดสินใจออกมาจากที่ตัวเองแอบอยู่นะครับแล้วก็เดินมาพร้อมกับสีหน้าที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับใน moment moment หนึ่งนั่นก็คือตอนที่โซรุรุมันกำลังจะจัดการกับโดโรโรนั่นแหละครับมาพร้อมกับสีหน้าเดียวกันเลยนะแล้วก็การแสดงออกเหมือนกันเลยครับนั่นก็คือการสั่งการครับออกมาไม่พูดมากเลยนะพูดเพียงแค่ว่าหยุดซะแค่นั้นเลยครับแค่คำว่าหยุดซะเนี่ยแต่คำว่าที่หยุดซะที่เห็นในตอนนี้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาพร้อมกับมีเครื่องหมายเคโรนสตาร์อยู่ข้างหลังครับซึ่งเราก็พอจะรู้อยู่แล้วแล้วครับว่าเคโรนสตาร์เนี่ยมันมีไว้เพื่อทำอะไรนะทำไมกองทัพถึงให้คุณค่ากับมันมากขนาดนั้นครับเอาไว้ทำเป็นคลิปที่พูดถึงเคโรนสตาร์แยกออกมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะหลังจากที่เคโรโรสั่งให้เจ้าคิรุรุหยุดเนี่ยมันก็หยุดจริงๆครับหยุดแบบชะงักอะแล้วก็ดูสีหน้ามันดีแบบเหวออะครับหลังจากที่โดนสั่งให้หยุดแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันคืนสภาพกลับคืนสู่สภาพของคิรุรุร่างชาวเคโรนเทียมนะครับพร้อมกับคืนร่างของชาวมาโรเนียนที่ถูกยึดครองไปนะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นความงงของชาวมาโรเนียนที่เห็นเครื่องหมายเคโรนสตาร์นะครับว่าเอ้ยไม่เคยเห็นเครื่องหมายอันนั้นมาก่อนเลยมันมีอำนาจการสั่งการเด็ดขาดขนาดนี้เลยหรอแต่หลังจากนั้นบทบาทของคิรุรุก็กลายเป็นว่าคิรุรุเนี่ยมีอำนาจสั่งการอย่างเด็ดขาดกับคิรุรุตัวนี้เลยครับเพราะว่าหลังจากนั้นเคโรโรก็ออกคำสั่งให้คิรุรุไปเป็นผู้ติดตามหรือว่าเป็นบอดี้การ์ดให้กับชาวมาโรเนียนทั้งสองคนนี้นะครับเพื่อที่จะกลับไปยังดาวบ้านเกิดของตัวเองนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับผมแหม่ไม่เคยเห็นอะไรก็ได้เห็นเนาะได้มารู้พร้อมกันกับผมไปเลยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้เลยนะครับและคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจทำออกมาเพื่อที่จะให้มันเป็น คลิปเขาดาวปีใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับผม เพราะว่าวันที่ผมลงคลิปวันนี้เนี่ยผมอัดวันนี้แล้วก็ตัดวันนี้เลยนะครับ พยายามที่จะทำให้มันทันช่วงเทศกาลเขาดาวเทศกาลปีใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนเอาไว้คลายเหงาให้กับทุกคนนะครับ ถ้าหากใครอยากจะสนับสนุนเป็นพิเศษเนี่ยช่องของผมก็สามารถ Special Thanks ได้แล้วนะครับ donate มาได้เลย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ